ได้เด้อ พาเก็บไปแล้วเอาปลาให้มันได้
โอ้ยจะมาเหยียดดีนะ
ตอนนี้ได้กุ้งแล้ว มันเตรียมตัวจะลงมาแล้วเอาสอนกุ้งเด้อวันนี้เด้อ เอากุ้งเต้น เก็บผักไว้ถ่าแล้ว มาซ่อน ซ่อนไปแจๆทางไหนก็ซ่อนไปเลยเอากุ้ง โอ้ยก็ซ่อนหลายๆเลย เห็นว่ามันขอนเทิงอะนะเอาเอาลงให้แม่นี่ลง เออ ซ่อนไปอยู่แจ๋พุ่นนะมันอยู่แจ๋พุ่นนะกุ้งอ่ะ ซ่อนหลายๆค่อยเอายกขึ้นมาเงินไหล เลี้ยงเมียได้ปะเนาะ เจ๊ ยัก มันไม่ได้เลิกเด้
เออ ไอ้
ได้กุ้งวะ โน่นไปใส่พุ่น แล้วก็ ข้ามไป ข้ามไป โอ้ย น้ำจะยันใช่ไหมทำไม เอากุ้งมาใส่เอาพูดมา จำมาพี่ไหมคุณครูจำมาพี่
เนี่ย เนี่ยเมื่อวานลุงเอาลุงตรวจตีแหด้วยน่ะ
ไปแจพุ่นก็ได้ ย่างย่างไปแจพุ่น
ตรวจสอบมันตีแหงเยอะ ปาดโคตรเยอะ
โซ่ นี่ปะปะปะ
ฟ้ามันอยู่แจแจกุ้งน่ะมันอยู่แจแจพุ่นน่ะ
ฮะ
แห
เออ
ว่านว่านไปไหน
วานเถอะ
เอ้ยปลามันโดดพุ่นน่ะนมมันไปโดดอยู่พุ่นน่ะปลา
ขอร้องวานมา ฮะปลา
ปลามันโดดอยู่หันเออ ปลาโดด
ท่วมหัว
เอาอีหลีเห็นบ่น่ะ ปลามาแจเนี้ย ข้างๆ
ตรงนี้เผื่อมันถอดเหรอ
นี่ไอ้มองพี่เดี๋ยว เดี๋ยวสอนวานดอก
มันทำไม
โอ้ย เล่นน้ำมวนได้เนี่ยโอ้ยน้ำตก
เพิ่งรู้ว่าไม่อ่านแบบนี้ด้วย
เอาโมโหวะ
เอาเพิ่งรู้ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็รู้เลย
เนี่ยตรงป่าเนี่ยปลามันลงมา ปลา ตรงไว้เดี๋ยวปลามันก็ลงมา จับไว้ข้างบนดิ
แบบปวด
จับ จับเครื่องข้างบน จับเครื่องบนมันจะลงมา ต้นเล่นน้ำ เดี๋ยวมันก็โดดลงมา เน่โดดตัวหนึ่งแล้ว เอาไปทันซ้ำ
เป็นปลาหน่อย
ต้นซ่อนไปแจ๋วอ้อมข้างๆเอามันได้เดี๋ยวเมื่อบาด ยังลงไปซ่อนอยู่แต่ว่าเป็นมือกล้อง
นี่แค่เลยนะ
เอาคู่มาพี่มายัก เอาคู่มาพี่ เอาคู่มา เอ้ย ยักเอาคู่มาพี่ให้ฝาก ได้ปะ ได้ปูเหรอ ปูก็เอารถได้ยังก็เอาหมดของมันกินได้ โอ้ยซ่อนน่ะโดนแด้ก็จะเอาขึ้นมา
ยับปะปู ยะ แต่ได้ปูแล้วนะจ๊ะ
เอาคู่มาพี่ กุ้งก็เอารถ เอาทำกุ้งเต้น ตอนแจนั่นน่ะ อยู่เจเจนั่นแหละ เออ ต้องทำเร็วๆถ้าช้าปลามันก็หนี เนียน ปูเต็ม ปลากุ้ง
ปลา น่าจะปลาหน่อยเนี่ย
ซ่อนไปพุ่น ปลาน้อยก็ได้อันปูก็เอาโอ้มันกุ้งก็เอารถ โอ้ยน้ำเป็นตาเย็นเนาะ
เย็นดีเลยอะ
ม่วนปะเล่นน้ำ
มวน
มาขนาดได้เล่นน้ำเนาะ
ได้ยังก็เอาเบิร์ดอ่ะ
โอ้ยอย่าเอาก้อนหินไปเด้อสิล่ะ ได้ก้อนหินก็อย่าเอาไปเด้อ
โอ้ยสั่นแขน ป่า ได้บ่
เอากุ้ง
ไอ้ยังก็ได้บ่วะ
กุ้งอยู่ไหนล่ะกุ้งอยู่นู่นเหรอ
รถแบบแอบป้า
บ่ กุ้งวะ เออกุ้งก็เอารถ